เป็นกระเป๋าสตางค์ที่ใส่ได้มากกว่าเงิน และใช้เป็นใบหลักได้ แล้วไม่ใช่ wallet on chain เราไม่ใช้ chain เราใช้ soft strap นะคะ ที่มีความนุ่มสะพายสบายไม่เป็นภาระให้กับบ่า เอาจริง ๆ ใบเนี้ย สามารถเป็นเพื่อนคู่ใจในวันเดินทางนะคะ ในต่างประเทศอะไรเงี้ยได้เลยนะ เพราะว่าน้องใส่ได้หมดนะคะ ทั้งโทรศัพท์มือถือนะคะ อาจจะ power bank ด้วยก็ใส่ได้ ลิปสติกใส่ได้ เครื่องสำอางใส่ได้นะคะ ความกว้างนะคะ เขาจะเท่ากับกระเป๋าสตางค์ใบยาวขนาดมาตรฐานเลย แต่เราเพิ่มเติมความหนาเล็กน้อยขึ้นมาให้ลูกค้ามีฟังก์ชันการจัดเก็บที่มากขึ้น ใบนี้ใบเดียวเป็นใบหลักได้เลยนะคะ เป็นใบหลักได้เลยสำหรับวันสบายๆวันที่เราต้องการความคล่องตัว ถ้าลูกค้าพกใบนี้ไปต่างประเทศเนี่ย ไม่กินที่แถมในวันที่เราแบบ วันนี้เราแค่ช้อปปิ้งอ่ะ เราต้องการมือถือของเราไม่ต้องการพกของหนักใบใหญ่ใบโถดเราไม่ใช้เป้เราไม่ใช้ เราพกใบนี้ไปเดินทางจะเพิ่มความคล่องตัวให้มากและน้องเก็บได้ทุกอย่างที่จำเป็นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะว่าฟังก์ชันการจัดเก็บน้องมีอะไรบ้างนะคะสำหรับ Classic Wallet ดูกันไปทีละช่องเลยเริ่มจากช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องอ่าล้วงอเนกประสงค์นะจริงๆ มันสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ iPhone Pro Max นะคะ สามารถใส่ใส่ตรงนี้ได้นะคะ ใส่ช่องด้านหน้าเพราะมันแบบเปิดหยิบรับสายเล่นไลน์ง่าย หรือลูกค้าจะเอาตรงนี้มาใส่เป็นหน้ากากอนามัยหรือห่อทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งก็ได้เช่นกันนะคะ มาซิปนะคะจะมี สอง partition นะคะ partition ซิปด้านหน้าเนี่ยจะเป็น partition ของ full wallet เนาะลูกค้าสามารถใส่บัตรได้มากกว่า สิบ ใบ หมุนมาฝั่งนี้มี partition แยกเก็บแบงค์สอง layer นะคะสอง layer แบบนี้นะคะสอง layer ก็คือแบ่งเก็บแบงค์ใหญ่แบงค์ย่อยหรือว่าจะเป็นใบเสร็จได้ พื้นที่ตรงกลางเนี่ยสามารถใส่สมุดบัญชี เรียกว่าเป็นช่องการเงินไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของ wallet เนาะหรือลูกค้าจะเอาโทรศัพท์มือถือมาใส่ไว้ในช่องนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วถัดมายังไม่หมดค่ะ เรามี partition ด้านหลังที่เป็นในส่วนของฟังก์ชันนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นช่องอเนกประสงค์นะคะ สามารถใส่ตลับเครื่องสำอางเล็กๆนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ที่เป็นตลับนะคะ กุญแจรถก็มาเสียบไว้ตรงนี้ได้นะคะ หมุนมาฝั่งนี้ก็คือมีพื้นที่ตรงนี้แล้วก็มีซิปนะคะ ไว้ให้ใส่ของจุกจิกอาจจะใส่ยาใส่เหรียญนะคะ แต่เหรียญเรามีช่องซิปอีกอันหนึ่งข้างหลังเนาะ จะใส่เหรียญข้างหลังก็ได้ หรือจะใส่เหรียญข้างในนี้ก็ได้นะคะ ของมีค่าต่างๆนะคะกำไลทองสร้อยคอต่างๆเราใส่ไว้ในนี้ได้เวลาที่เราอาจจะต้องแบบว่าทำกิจกรรมเนาะที่กลัวน้องหายหรือว่าทำอ่าทำให้น้องเป็นรอยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดตรงนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นด้านหลังนี้เรายังมีช่องช่องซิปอีกนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถใส่ power bank ได้ หรือใส่เหรียญก็ได้ ได้หลายอย่าง คือน้องเราด้วยความที่เราเป็นผ้า deluxe ไนลอนเนาะ เนื้อผ้าตัวกระเป๋าของ Hadara นะคะ จะเป็นไนลอนเพราะจะมันจะมีความแบบยืดหยุ่น มันจะไม่มีความแน่นตึงเปรี้ยเหมือนวัสดุหนังนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเราสามารถแม้กระทั่ง power bank ที่มีตลับหนาๆอย่างเงี้ย น้องก็ยังสามารถฟิตไปในช่องซิปด้านหลังได้ หรือเราจะเก็บไว้ใส่แบบพวกเหรียญอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือกุญแจรถจะมาเก็บข้างหลังก็ได้ คือลูกค้าสามารถจัดสรรการใช้งานได้สะดวกสบายเลย สิบเจ็ด ช่องการใช้งานนะคะ ตัววัสดุนะคะของตัวกระเป๋าของ Hadara แน่นอนก็จะเป็นเนื้อผ้า deluxe ไนลอนนะคะ ไนลอนก็จะเป็นผ้าสะท้อนน้ำที่ดูแลรักษาง่าย ทนทานน้ำหนักเบา มีความนิ่มนะคะ ยืดหยุ่นไม่แข็งไม่ต้องเกร็งเวลาเปิดหยิบใช้งานใด ๆนะคะ เวลาเลอะใช้กระดาษทิชชู่เปียกชุบน้ำเช็ดออกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูทุกสีกันนะคะ สีที่นิ้งสะพายไลฟ์โชว์ฟังก์ชันอยู่นี้จะเป็นสี Mocha Mousse นะคะ แล้วเราก็มีสีนะคะ Light Gray ด้วย อันนี้จะเป็นโทน Light Gray นะคะ จะเป็นสีเทาอ่อน สี Carnelian Red สีแดงค่ะ มันจะเป็นแดงโทนเข้มนะคะ แดงเข้มที่เข้ากับเสื้อผ้าได้ง่าย เนี่ยเห็นไหม ถัดมานะคะสี Azurite Blue ค่ะ จะเป็นโทนน้ำเงินเข้มอมม่วงนะคะ ประกายม่วงนิดๆ จะไม่ค่อยเห็นโทนเฉดม่วงเท่าไหร่ แต่มันจะมีความเข้มที่สวยมาก เป็นเฉดสีที่ให้ลุคทั้งดูเท่และก็ดู professional นะคะ อ่า น้ำเงินค่ะ โทนดำกับโทนน้ำเงิน สองโทนนี้ก็คือไม่ต้องคิดเยอะเลย สีดำก็คือสวยเท่แพงหรูหราในเวลาเดียว และดูสุภาพเรียบร้อยออกงานทางการได้นะคะ ไปได้ทุกงานนะคะสำหรับขนาดนะคะ ความกว้างซ้ายไปขวา ยี่สิบจุดสาม เซน ส่วนสูงบนลงล่าง สิบสองจุดเจ็ด เซน แล้วก็ฐานมีความลึกอยู่ที่ ห้า เซนติเมตร น้ำหนัก สองร้อยสิบห้า กรัมนะคะ ราคาเปิดตัวน้องจะอยู่ที่ สองพันเก้าสิบ บาทนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองพันเก้าสิบ บาท แต่ว่าจะส่งฟรีแล้วก็ วี ไอ พี ลดเพิ่มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดู วี ไอ พี กัน ราคา วี ไอ พี ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเหลือที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท แล้วก็พิเศษกว่านั้นใครที่เป็นลูกค้า วี ไอ พี นะคะ แล้วก็เกิดเดือนสิงหาคมนะคะ จะได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Wallet ฟังก์ชันจัดเต็มใบนี้ ราคาก็จะเหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะ